ในยุคที่ทุกนาทีมีค่า การจะเจียดเวลาสัก สี่สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงไปยิมเนี่ย บางทีก็รู้สึกเหมือนเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
แต่ถ้ามีวิธีออกกำลังกายที่ใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาที แต่ให้ผลลัพธ์ที่แบบสุดทึ่งเทียบเท่าหรืออาจจะดีกว่าการออกกำลังกายเป็นชั่วโมงล่ะคะ
น่าสนใจมากครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกถึงแก่นเลยค่ะ ว่าการออกกำลังกายแบบสั้นๆ แต่หนักสุดๆ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ High Intensity Interval Training หรือ HIIT เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ โดยเราจะเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายมาก ตั้งแต่บทความวิชาการของ เอ็น เอ เอส เอ็ม และ Les Mills ไปจนถึงคำแนะนำจากองค์กรสุขภาพอย่าง Kaiser Permanente เลยค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าการอัดความเข้มข้นเข้าไปในเวลาสั้นๆ เนี่ย มันเปลี่ยนร่างกายเราได้ยังไงบ้าง โดยจะลงลึกไปถึงระดับระบบพลังงานในเซลล์กันเลย ว่ามันมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย HIIT มันคืออะไรกันแน่คะ ถ้าจะอธิบายให้คนที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเข้าใจ
คิดภาพง่าย ๆ เลยครับ มันคือการออกกำลังกายแบบเดี๋ยวอัด เดี๋ยวผ่อน
อัดกับผ่อน
ใช่ครับ คือจะมีช่วงสั้นๆ ที่เราใส่เต็มที่แบบสุดแรงเกิดจริง ๆ สลับกับช่วงพักสั้นๆ หรือออกกำลังกายแบบเบาๆ เพื่อให้หายใจหายคอทัน
อ๋อ ถ้าเทียบกับการวิ่งจ็อกกิ้งไปเรื่อยๆล่ะคะ
อันนั้นเราจะเรียกว่า steady state cardio ครับ คือรักษาระดับความเหนื่อยคงที่อยู่ที่ระดับสัก สี่ห้า เต็ม สิบ คือยังพอคุยโทรศัพท์รู้เรื่อง แต่ HIIT เนี่ย ช่วงที่อัดเต็มที่เราจะพุ่งไปที่ระดับ เก้า หรือ สิบ เลยครับ
ระดับ เก้าสิบ
คือเหนื่อยจนแทบจะพูดได้แค่ทีละคำสองคำเท่านั้น
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วที่ได้ยินบ่อยๆ อย่างทาบาตะ นี่มันคืออันเดียวกันหรือเปล่าคะ เคยลองทำครั้งหนึ่งแค่ สี่ นาที แต่รู้สึกเหมือนจะหมดลมหายใจไปอีก สี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
<laughs> ฮ่าฮ่าความรู้สึกนั้นแหละครับ คือสัญญาณที่ดีเลย ทาบาตะคือรูปแบบหนึ่งของ HIIT ที่โหดและมีโครงสร้างชัดเจนมาก ๆ ครับ
รูปแบบหนึ่ง
คือออกกำลัง ยี่สิบ วิ พัก สิบ วิ ทำวนไป แปด รอบ รวมเป็น สี่ นาทีเป๊ะๆ ที่มันเข้มข้นขนาดนั้น เพราะเขาออกแบบมาเพื่อฝึกนักกีฬาสเก็ตโอลิมปิกของญี่ปุ่นเลยทีเดียว
โห มีหน้าล่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่า HIIT เป็นเหมือนร่มคันใหญ่ ๆ นะครับ ส่วนทาบาต้าคือโปรแกรมหนึ่งภายใต้ร่มคันนั้น นอกจากนี้อาจจะมีคำว่า Metcon หรือ Metabolic Conditioning โผล่มาด้วย
อันนี้ยิ่งงงไปใหญ่เลยค่ะ แล้ว Metcon ต่างกับ HIIT ยังไงอีกคะ
เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ถ้า HIIT คือการวิ่งสปรินต์บนลู่แบบเอาเป็นเอาตายสลับกับพัก
ค่ะ
Metcon ก็อาจจะเหมือนการเล่น CrossFit ที่มีทั้งการยกน้ำหนัก กระโดดเชือก วิดพื้น ผสมกันไปหมดในเซตเดียว
อ๋อ คือมันจะหลากหลายกว่า
ใช่ครับ เป้าหมายของ Metcon คือทำให้ร่างกายล้าแบบรอบด้าน ท้าทายทั้งระบบหัวใจและกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน ในขณะที่ HIIT แบบเพียวๆ จะเน้นไปที่การดันอัตราการเต้นของหัวใจให้สูงที่สุดเป็นหลักครับ
ชัดเจนมากค่ะ แต่มีเรื่องหนึ่งที่สงสัยมากเลย คือเคยลองทำ HIIT แล้วรู้สึกว่าตัวร้อนเหงื่อออกไม่หยุดไปอีกเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ทั้งที่หยุดวิ่งไปนานแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราคะ
นั่นคือคำถามที่นำไปสู่เวทมนต์ของ HIIT เลยครับ ปรากฏการณ์ที่ว่านี้มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า E P O C หรือ Excess Post Exercise Oxygen Consumption
E P O C
หรือที่เรียกกันติดปากว่า Afterburn Effect ครับ
Afterburn Effect
เพื่อจะเข้าใจมันลองนึกภาพร่างกายเรามีแบตเตอรี่ สาม ก้อนนะครับ ก้อนแรกคือแบตจรวดพลังสูงปรี๊ดแต่ใช้ได้แค่ สิบถึงสามสิบ วินาที เหมาะกับการวิ่งหนีซอมบี้หรือยกของหนักๆแบบทันทีทันใด
เป็นพลังงานสำรองฉุกเฉินสินะคะ
ใช่เลยครับ พอแบตจรวดหมด ร่างกายจะสลับไปใช้ก้อนที่ สอง คือแบตสำรองที่ให้พลังได้นานขึ้นหน่อย ประมาณ สองถึงสาม นาที แต่ผลข้างเคียงคือความล้าและกรดแลคติกที่ทำให้เราปวดเมื่อยนะครับ
อ๋อ ที่ปวดปวดๆกัน
และสุดท้ายคือโรงไฟฟ้าหลักที่ใช้ไขมันกับออกซิเจนเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งทำงานได้เรื่อยๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ไม่แรงเท่าสองก้อนแรก การออกกำลังกายแบบ HIIT คือการที่เราจงใจใช้แบตจรวดกับแบตสำรองจนเกือบเกลี้ยงครับ
โห ฟังดูเหมือนเราไปกู้ยืมพลังงานจากอนาคตมาใช้เลยนะคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่เหงื่อออกไม่หยุดล่ะคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ เพราะการที่เราใช้พลังงานฉุกเฉินไปจนหมดทำให้ร่างกายเกิดสภาวะที่เรียกว่าหนี้ออกซิเจน หรือ oxygen debt ขึ้นมา
หนี้ออกซิเจน
และปรากฏการณ์ afterburn หรือ E P O C ก็คือกระบวนการที่ร่างกายต้องทำงานอย่างหนักหน่วง เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ สอง ก้อนแรกให้กลับมาเต็มเหมือนเดิมนั่นเองครับ
อ๋อ
ซึ่งกระบวนการชาร์จนี้มันซับซ้อนมาก ทั้งต้องกำจัดกรดแลคติก เติมออกซิเจนกลับเข้ากล้ามเนื้อ ปรับฮอร์โมน ลดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้พลังงานมหาศาล พูดง่ายๆ คือ ร่างกายต้องเปิดเตาเผาพลังงานทิ้งไว้ แม้ว่าเราจะนั่งพักบนโซฟาแล้วก็ตาม
เดี๋ยวนะคะ การที่ร่างกายเกิดหนี้ออกซิเจนนี่มันฟังดูอันตรายหรือเปล่า เหมือนเรากำลังฝืนร่างกายตัวเองเกินไปไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นกระบวนการทางสรีรวิทยาที่ปกติและปลอดภัย ตราบใดที่เราทำในระดับความฟิตของตัวเองครับ หนี้ในที่นี้เป็นแค่คำเปรียบเปรย ถึงการที่ร่างกายต้องใช้ออกซิเจน เพิ่มขึ้นหลังออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูตัวเอง
อ๋อค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเราขาดออกซิเจนจนเป็นอันตรายขณะฝึกครับ มันคือกลไกการปรับตัวที่น่าทึ่งของร่างกายเรา
เข้าใจแล้วโล่งอกไปที แสดงว่าการที่เราไปสร้างหนี้ก้อนโตนี่แหละ คือที่มาของการเผาผลาญแคลอรี่เพิ่มเติมสินะคะ
ถูกต้องครับ
เคยเห็นตัวเลขจากงานวิจัยที่น่าทึ่งมาก เขาบอกว่า HIIT สามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่าการออกกำลังกายแบบอื่น ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาที่เท่ากัน แล้วผลของ afterburn นี่อยู่ได้นานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตัวเลขนั้นถูกต้องเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างหนี้ได้ก้อนใหญ่แค่ไหน ยิ่งเราฝึกหนักเท่าไหร่ ร่างกายก็ยิ่งต้องใช้เวลาและพลังงานในการฟื้นฟูนานขึ้นเท่านั้น นี่คือหัวใจที่ว่าทำไม ความเข้มข้นถึงสำคัญกว่าระยะเวลาในการสร้าง afterburn effect ครับ
โห พอเข้าใจกลไกแบบนี้แล้วมันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ แล้วการที่ร่างกายต้องมาใช้หนี้ออกซิเจนหนักขนาดนี้ นอกจากจะ burn แคลอรี่เพิ่มแล้ว มันส่งผลดีอะไรกับร่างกายเราอีกบ้างคะในระยะยาว
พอร่างกายต้องเจอสภาวะแบบนี้บ่อยๆ ผลที่ตามมามันมหัศจรรย์มากครับ ไม่ใช่แค่ไขมันที่ลดลง โดยเฉพาะไขมันในช่องท้องตัวร้าย แต่หัวใจเราก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วย
อืม
มันจะแข็งแรงขึ้น บีบตัวส่งเลือดได้ดีขึ้นในแต่ละครั้งทำให้ความดันโลหิตลดลง และอัตราการเต้นของหัวใจขณะพักก็จะช้าลงด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไม คนที่ทำ HIIT ถึงรู้สึกฟิตขึ้นเร็วมาก
แล้วเรื่องระบบเผาผลาญล่ะคะ
อันนี้เป็นอีกไฮไลท์เลยครับ HIIT ช่วยเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าความไวต่ออินซูลินได้ดีมาก
ความไวต่ออินซูลิน
มันเหมือนกับการรีเซ็ตระบบจัดการน้ำตาลในร่างกายทำให้เวลาเราทานอาหารมื้อต่อไป ร่างกายจะรับมือกับมันได้ดีขึ้น ไม่โวยวายด้วยการหลั่งอินซูลินออกมาเยอะเกินไป แล้วเก็บเป็นไขมันสะสมง่ายเท่าเดิม ซึ่งเป็นประโยชน์สุดๆสำหรับคนที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวานประเภทที่ สอง ครับ
เคยอ่านเจอข้อมูลหนึ่งที่ดูเหลือเชื่อมากค่ะ มีงานวิจัยที่บอกว่าโปรแกรม HIIT สิบห้า สัปดาห์ สามารถลดไขมันใต้ผิวหนังได้มากกว่าโปรแกรมฝึกแบบต่อเนื่อง ยี่สิบ สัปดาห์ถึง เก้า เท่าเลยนะคะ ตัวเลขนี้มันดูเวอร์มากเลยค่ะ มันมีเงื่อนไขอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
เป็นตัวเลขที่น่าตกใจจริง ๆ ครับ แต่งานวิจัยชิ้นนั้นมีอยู่จริง สิ่งที่ต้องเข้าใจคือ มันเป็นผลลัพธ์ภายใต้เงื่อนไขที่ควบคุมอย่างดี และผลลัพธ์อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่สาระสำคัญที่งานวิจัยแบบนี้บอกเราก็คือ HIIT มีศักยภาพสูงมาก ในการกระตุ้นให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงาน โดยเฉพาะเมื่อรวมกับ afterburn effect ที่เกิดขึ้นตามมา
แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่า HIIT ไม่ใช่ยาวิเศษสำหรับการลดน้ำหนัก ถ้าอยากหุ่นดีจริง ๆ ปัจจัยหลักก็ยังเป็นเรื่องสมดุลแคลอรี่อยู่ดี
แน่นอนครับ
แต่กลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุดที่แหล่งข้อมูลหลายแห่งแนะนำคือการทำ HIIT ควบคู่ไปกับการฝึกความแข็งแรงหรือยกเวทค่ะ เพราะ HIIT จะช่วยรีดไขมัน ส่วนการยกเวทจะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นเหมือนเตาเผาพลังงานประจำตัวของเราไว้ ยิ่งเตาใหญ่ยิ่งเผาผลาญได้เยอะค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ การผสมผสานกันคือคำตอบที่ดีที่สุด
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามคลาสสิกเลยค่ะ ศึกระหว่าง HIIT ปะทะ Steady State Cardio หรือการวิ่งจ็อกกิ้งไปเรื่อยๆ เนี่ย ตกลงใครเหนือกว่ากันแน่คะ
ถ้าให้ตอบแบบฟันธง คงต้องบอกว่าไม่มีใครเหนือกว่าใครครับ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายและไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้นมากกว่า
อืม
ถ้าเรามาดูข้อดีข้อเสียนะ ฝั่ง HIIT ข้อดีชัดๆ คือประหยัดเวลาสุดๆ ได้ afterburn effect พัฒนาความฟิตได้เร็ว แต่ข้อเสียก็คือมันทรมานมากตอนทำครับ
อันนี้จริงค่ะ
แล้วก็ไม่เหมาะกับมือใหม่จริง ๆ ที่ไม่มีพื้นฐานเลย มีความเสี่ยงบาดเจ็บสูงถ้าฟอร์มไม่ถูกต้อง และอาจทำให้ร่างกายล้าเกินไปหรือ overtraining ได้ง่าย ถ้าทำบ่อยเกินไป เขาจึงแนะนำให้ทำแค่ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอครับ
แล้วฝั่งวิ่งเรื่อยๆ หรือ steady state ล่ะคะ
ฝั่งนั้นจะสบายกว่าเยอะครับ กดดันร่างกายและหัวใจน้อยกว่า ฟื้นตัวเร็ว สร้างความอดทนได้ดีเยี่ยม และสำหรับหลายๆ คน การได้วิ่งฟังเพลงไปเรื่อยๆ มันคือการผ่อนคลาย
ค่ะ
แต่ข้อเสียคือมันใช้เวลานานกว่ามาก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกัน อาจมีความเสี่ยงบาดเจ็บจากการใช้งานซ้ำๆ เช่นปวดเข่า และที่สำคัญคือร่างกายปรับตัวได้เร็ว อาจทำให้การลดน้ำหนักไปถึงจุดที่เรียกว่า plateau หรือจุดตันได้ง่ายกว่า
สรุปก็คือ เลือกที่ชอบที่ใช่และทำได้สม่ำเสมอสินะคะ
แม่นยำที่สุดครับ งานวิจัยระยะยาวหลายชิ้นชี้ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองรูปแบบ ให้ผลลัพธ์ในการพัฒนาสุขภาพโดยรวมที่ใกล้เคียงกัน สิ่งสำคัญที่สุดที่แหล่งข้อมูลทั้งหมดเน้นย้ำคือ การออกกำลังกายที่ดีที่สุด คือการออกกำลังกายที่เราสนุก และทำมันได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
เพราะนั่นคือกุญแจสู่ความสำเร็จในระยะยาว และโปรแกรมที่ดีที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ ก็คือการมีทั้งสองอย่างในตารางออกกำลังกายครับ
โอเคค่ะ พิดว่าหลายคนฟังแล้วคงรู้สึกว่าอยากลอง แต่ก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานาน ถ้าพรุ่งนี้ลุกไปทำทาบาต้าเลย โอกาสบาดเจ็บสูงแน่ ๆ เราจะเริ่มต้นยังไงให้ปลอดภัยและได้ผลดีที่สุดคะ
คำถามนี้สำคัญมากครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ ไม่แนะนำให้กระโดดไปทำ HIIT ทันทีเด็ดขาด หลักการ Stage Training ของสถาบัน NASEM อธิบายเรื่องนี้ไว้ดีมากครับ เขาแนะนำให้สร้างฐานไปทีละขั้น
ทีละขั้น
ขั้นแรก สร้างฐานความฟิตด้วย Steady State Cardio ก่อนเลยครับ อาจจะแค่เดินเร็วบนลู่สัก สามสิบถึงหกสิบ นาที ให้พอรู้สึกเหนื่อยแต่ยังพูดคุยได้ทำแบบนี้ไปสักระยะ
ค่ะ
ขั้นที่ สอง พอร่างกายเริ่มชิน ก็ค่อยๆ เริ่มฝึกแบบ interval แต่ยังไม่หนักมาก อาจจะเริ่มจากสัดส่วน ออกแรง หนึ่ง ส่วน พัก สาม ส่วน เพื่อให้ร่างกายได้เรียนรู้การฟื้นตัว
แล้วขั้นที่ สาม ล่ะคะ
เมื่อรู้สึกว่าร่างกายพร้อมแล้ว ถึงจะขยับไปสู่ HIIT เต็มรูปแบบที่มีความหนักหน่วงจริง ๆ ครับ
แล้วตอนทำเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราหนักถึงระดับ เก้า หรือ สิบ แล้วจริง
มีวิธีง่าย ๆ ที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยครับ เรียกว่า R P E หรือ Rate of Perceived Exertion มันคือการให้คะแนนความเหนื่อยของตัวเองจาก ศูนย์ ถึง สิบ
ๆ อ๋อ ใช้ความรู้สึกวัด
ใช่ครับ พูดง่าย ๆ คือใช้ความรู้สึกวัด ถ้ายังร้องเพลงตาม playlist ได้สบายๆ นั่นยังไม่ใช่ HIIT ครับ แต่ถ้าเหนื่อยจนพูดได้แค่ไม่ไหวแป๊บหนึ่ง นั่นแหละครับ คือคุณอยู่ในโซนที่ถูกต้องแล้ว เป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ได้ผลมากครับ
เยี่ยมเลย งั้นขอยกตัวอย่างโปรแกรม HIIT ง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์จากแหล่งข้อมูลต่างๆ มาให้ลองปรับใช้กันดูนะคะ
ดีเลยครับ
แบบแรกสำหรับสายวิ่ง ลอง sprint ให้เร็วที่สุด สามสิบ วินาที สลับกับเดินหรือ jog เบาๆ หนึ่งถึงสอง นาทีทำวนไปสัก สิบถึงยี่สิบ นาที
ครับผม
แบบที่ สอง สไตล์ body weight อาจจะใช้โครงสร้างแบบทาบาต้าเลย เช่น burpee ยี่สิบ วินาที พัก สิบ วินาที แล้วต่อด้วย High Knees ยี่สิบ วินาที พัก สิบ วินาที ทำสลับท่าไปเรื่อย
อืม อันนี้เหนื่อยจริง
ๆ หรือแบบที่ สามสำหรับคนที่มีจักรยาน ก็แค่ปั่นสุดแรง สามสิบ วินาที สลับกับปั่นช้าๆ หนึ่งถึงสอง นาทีทำซ้ำไปเรื่อยๆ ค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ จะเห็นว่าหลักการมันเรียบง่ายมาก คือการสลับความหนักเบา และเราสามารถประยุกต์ใช้ได้กับการออกกำลังกายแทบทุกชนิดเลย
เอาล่ะค่ะ คิดว่าเราได้เจาะลึกกันไปทุกแง่มุมแล้ว ขอสรุปประเด็นสำคัญที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้หน่อยนะคะ อย่างแรกเลยคือ HIIT เป็นเครื่องมือออกกำลังกายที่ทรงพลังมาก ประหยัดเวลาและให้ประโยชน์มหาศาลทั้งเรื่องการลดไขมัน สุขภาพหัวใจ และระบบเผาผลาญ
ใช่ครับ และวิทยาศาสตร์เบื้องหลังความสำเร็จของมัน ก็คือปรากฏการณ์ afterburn effect หรือ EPOC ที่เกิดจากการที่ร่างกายต้องทำงานหนัก เพื่อจ่ายหนี้ออกซิเจนคืนทำให้เรายังคงเผาผลาญแคลอรี่ต่อไปอีกนานหลายชั่วโมงหลังออกกำลังกายเสร็จ
แต่ที่สำคัญคือ HIIT ไม่ใช่ยาวิเศษ และไม่เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะผู้เริ่มต้นที่ควรค่อยๆ สร้างพื้นฐานความฟิตก่อน และต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองเสมอ อย่าหักโหมจนเกินไปนะคะ
และสุดท้ายแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ก็คือการผสมผสานการออกกำลังกายหลาย ๆ รูปแบบเข้าด้วยกัน ทั้ง HIIT Steady State และการฝึกแรงต้าน เพื่อให้ได้ประโยชน์ที่ครอบคลุม และทำให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ยั่งยืนในระยะยาวครับ
ค่ะ และตามธรรมเนียมของเรา เราจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อ
วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากมาฝากครับ แหล่งข้อมูลที่เราสำรวจกันมาส่วนใหญ่จะพูดถึงประโยชน์ทางกายภาพ แต่มีงานวิจัยที่ชี้ไปถึงสมองของเราครับ
สมองเหรอคะ
ครับ เขาพบว่าการ sprint เต็มตัวเป็นเวลาเพียง หก นาที สามารถกระตุ้นการหลั่งสารที่เรียกว่า บี ดี เอ็น เอฟ ซึ่งเป็นโปรตีนสำคัญต่อการสร้างเซลล์สมองใหม่ การเรียนรู้และความจำได้มากกว่าการปั่นจักรยานเบาๆ นาน เก้าสิบ นาทีถึง สี่ถึงห้า เท่าเลยครับ
อะไรนะคะ สี่ถึงห้า เท่าเลยเหรอคะ
ใช่ครับ สี่ถึงห้า เท่า สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมาว่า หรือว่าวิธีที่ดีที่สุดในการให้ทำให้สมองของเราเฉียบคม อาจจะไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิ หรืออ่านหนังสืออย่างที่เราเคยเชื่อกัน แต่อาจจะเป็นวิธีเดียวกับการออกกำลังกายที่สั้นและเข้มข้นที่สุด ก็เป็นได้ครับ